ตะเกียงพันปี ณ หมู่บ้านอันสงบสุขแห่งหนึ่ง จูล่งในวัยหนุ่มใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย เขาเป็นที่รักใคร่ของชาวบ้านด้วยความซื่อสัตย์และมีน้ำใจวันหนึ่ง ขณะที่จูล่งกำลังฝึกซ้อมวรยุทธ์อยู่นั้น ชายชราผู้หนึ่งได้ปรากฏตัวขึ้น ชายชราผู้นั้นเล่าถึงตำนานตะเกียงวิเศษที่ถูกซ่อนไว้ในหุบเขามรณะ ตะเกียงที่สามารถมอบพลังอำนาจให้แก่ผู้ครอบครอง แต่ก็พร้อมกับภาระอันยิ่งใหญ่ ด้วยความเป็นห่วงในความปลอดภัยของชาวบ้าน จูล่งตัดสินใจออกเดินทางเพื่อตามหาตะเกียงวิเศษ เขาต้องการที่จะปกป้องทุกคนจากอันตรายที่อาจเกิดขึ้นจากการแย่งชิงตะเกียง ระหว่างทางจูล่งได้พบกับเพื่อนร่วมเดินทางมากมายทั้งนักดาบผู้กล้า นักพรตผู้มีญาณ และหญิงสาวผู้มีปัญญา พวกต่างมีเป้าหมายเดียวกัน คือการค้นหาความจริงเกี่ยวกับตะเกียงวิเศษ การเดินทางของจูล่งเต็มไปด้วยอุปสรรคและอันตราย พวกเขาต้องเผชิญหน้ากับสัตว์ร้ายในตำนานนักรบผู้ชั่วร้าย และกับดักมากมายที่ถูกซ่อนไว้ในหุบเขามรณะ จูล่งและเพื่อนร่วมเดินทางต้องใช้สติปัญญาความกล้าหาญและความสามัคคี เพื่อเอาชนะอุปสรรคต่างๆ ไปให้ได้ในระหว่างการเดินทาง พวกเขาได้เรียนรู้ซึ่งกันและกัน และเข้าใจถึงความหมายที่แท้จริงของมิตรภาพ ในที่สุด จูล่งและเพื่อนร่วมเดินทางก็มาถึงยังถ้ำที่ซ่อนตะเกียงวิเศษไว้ พวกเขาต้องเผชิญหน้ากับผู้รักษาตะเกียง ซึ่งเป็นวิญญาณนักรบโบราณ ผู้รักษาได้ทดสอบความกล้าหาญและความบริสุทธิ์ของจิตใจของจูล่ง จูล่งต้องต่อสู้กับวิญญาณนักรบด้วยสติและปัญญา เขาไม่ได้ต้องการที่จะเอาชนะ แต่ต้องการที่จะแสดงให้เห็นถึงความใจอันแน่วแน่ที่จะปกป้องผู้อื่น ด้วยความซื่อสัตย์และกล้าหาญ จูล่งสามารถเอาชนะใจของผู้รักษาตะเกียงได้ ผู้รักษาตะเกียงจึงมอบตะเกียงวิเศษให้แก่จูล่ง พร้อมทั้งเตือนว่าพลังของตะเกียงนั้นยิ่งใหญ่ แต่ก็มาพร้อมกับความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่กว่า จูล่งรับตะเกียงวิเศษมาด้วยความเคารพ เขาให้คำมั่นสัญญาว่าจะใช้พลังของตะเกียงเพื่อปกป้องแผ่นดินและประชาชน เมื่อจูล่งกลับมายังหมู่บ้าน เขาได้พบว่าโจโฉได้ส่งกองทัพมาโจมตี เพื่อแย่งชิงตะเกียงวิเศษ จูล่งใช้พลังของตะเกียงวิเศษในการปกป้องหมู่บ้าน เขาได้สร้างเกราะป้องกันที่แข็งแกร่ง และใช้แสงสว่างจากตะเกียงในการขับไล่กองทัพของโจโฉ ชาวบ้านต่างพากันชื่นชมในความกล้าหาญของจูล่ง โจโฉไม่ยอมแพ้เขาส่งขุนพลฝีมือดีมาต่อสู้กับจูล่ง จูล่งต้องเผชิญหน้ากับการต่อสู้ที่ยากลำบาก เขาใช้ความรู้ด้านวรยุทธ์และพลังของตะเกียงวิเศษในการต่อสู้กับขุนพลของโจโฉ ในที่สุดจูล่งก็สามารถเอาชนะขุนพลของโจโฉได้ แต่เขาก็ได้รับบาดเจ็บสาหัส แม้จะได้รับบาดเจ็บจูล่งก็ยังคงยืนหยัดต่อสู้ต่อไป เขาตระหนักดีว่าชะตากรรมของแผ่นดินและประชาชนขึ้นอยู่กับเขา เขาใช้พลังทั้งหมดที่มีในการต่อสู้กับโจโฉ โจโฉตกใจในความกล้าหาญของจูล่ง เขาจึงสั่งให้ถอยทัพกลับไป หลังจากที่โจโฉทัพไปจูล่งได้รับการรักษาจากชาวบ้าน เขาได้รับการยกย่องให้เป็นวีรบุรุษผู้กล้าหาญ จูล่งยังคงเก็บรักษาตะเกียงวิเศษไว้ และใช้พลังของตะเกียงในการช่วยเหลือผู้คน เขาเดินทางไปทั่วแผ่นดิน เพื่อช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนและสร้างความสงบสุข จูล่งได้เข้าร่วมกับเล่าปี่ และกลายเป็นหนึ่งในห้าทหารเสือแห่งจ๊กก๊ก เขาใช้ความสามารถและพลังของตะเกียงวิเศษในการช่วยเหลือเล่าปี่ในการสร้างชาติ จูล่งได้สร้างคุณงามความดีมากมาย และเป็นที่รักใคร่ของประชาชน ตะเกียงวิเศษยังคงส่องแสงสว่างนำทางให้แก่จูล่งและผู้คนในยุคสมัยนั้น แม้เวลาจะผ่านไปนานนับพันปี ตำนานของตะเกียงวิเศษและจูล่งก็ยังคงถูกเล่าขานสืบต่อกันมา เป็นเรื่องราวที่เตือนใจให้ผู้คนระลึกถึงความกล้าหาญความเสียสละ และความสำคัญของการปกป้องผู้อื่น และเรื่องราวของตะเกียงพันปีก็ยังคงถูกเล่าขานต่อไป ตะเกียงนั้นยังคงส่องแสงนำทางผู้คนให้ทำความดี ถึงแม้ว่าเวลาจะผ่านไปนานแสนนาน เรื่องราวของจูล่งก็จะยังคงอยู่ตลอดไป